สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับขุนศรีขายที่ดินวันนี้พามาเยี่ยมชมที่ดินย่านตำบลราษฎร์นิยมนะครับอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ แปลงที่ผมจะพาไปเยี่ยมชมนะครับไม่ใช่แปลงด้านหน้านะครับอันนี้ด้านหน้าคือตรงปากซอยที่เข้าไปหาที่ดินผมเห็นที่ดินแปลงนี้นะ ข้าวกำลังเหลืองอลามเลยก็เลยอยากจะเก็บภาพให้ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมได้ชมบ้างนะครับส่วนที่ดินที่ผมจะพาเข้าไปเยี่ยมชมในวันนี้นะครับอยู่ใน โครงการสวนเกษตรนนทบุรีก็คือฝั่งตรงข้ามนะครับแปลงนี้น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินย่านอำเภอไทรน้อยนะครับโดยเฉพาะย่านถนนฤชุพันธุ์ย่านอ่าย่านตำบลราษฎร์นิยมตำบลไทรใหญ่นะครับโซนนี้นะครับ เพื่อสร้างเป็นที่อยู่อาศัยนะครับหรือจะทำเป็นลักษณะบ้านสวนเพื่อพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับผมอยากจะให้ดูตรงปากทางเข้าไปหาที่ดินนะมีระบบไฟฟ้าผ่านเข้าไปหาที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับระบบน้ำประปาก็ผ่านเข้าไปถึงแล้ว ส่วนการเดินทางเข้าไปเยี่ยมชมที่ดินสามารถเข้าออกได้สองเส้นทางหลักๆนะครับ จากถนนฤชุพันธุ์เข้าไปถึงที่ดินก็เพียงแค่หกร้อยห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็เข้าออกได้อีกด้านหนึ่งก็คือถนนนบสองศูนย์สามแปดเข้าไปสี่ร้อยห้าสิบเมตรนะฝั่งนี้เข้าไปหกร้อยห้าสิบเมตรนะครับจากถนนบางบัวทองสุพรรณหรือเส้นสามสี่ศูนย์คือฝั่งนี้นะครับ ไปถึงที่ดินก็ สี่จุดแปด กิโลเมตรนะครับมาจาก แยกนพวงศ์ก็สิบสองกิโลเมตรนะครับ ส่วนที่ดินแปลงนี้จะมีความน่าสนใจยังไงนะครับ สวยจริงไหมนะครับรายละเอียดเป็นไงบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตรงหน้าที่ดินกันนะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับผมมีติดป้ายไว้แผ่นหนึ่งตรงปากทางโครงการสวนเกษตรนนทบุรีนะครับไฟฟ้าประปานะครับเข้าไปถึงหน้าที่และอันนี้ให้เห็น มิเตอร์น้ำก่อน นะ ที่ดินของเราเข้าไปในซอยเนี้ยนะครับ ประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรนะครับไปไปดูตรงหน้าที่ดินกัน ครับนี่คือที่ดินแปลงของเราที่ขายนะครับเนื้อที่สามร้อยเก้าสิบเก้าตารางวานะครับ ราคาขายเหมาทั้งแปลงอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับตกตารางวาละ สี่พันสองร้อย หกสิบเอ็ด บาทท่านเองขายพอๆกับราคาประเมินกรมที่ดินเลยนะครับ ราคาประเมินอยู่ที่ตารางวาละ สี่พัน บาทนะครับ ฝั่งที่เข้ามาเมื่อสักครู่จากฝั่งนี้เลยถนนฤชุพันธุ์นะครับ เข้ามาถึงที่ดิน หกร้อยห้าสิบเมตรนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ มาจากฝั่งด้านนี้นะครับ ถนนนบสองศูนย์สามแปดก็สามารถเข้าออกได้ประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับ บริบทภายในซอยก็จะเป็นลักษณะที่ดินจัดสรรนะครับเป็นที่ดินจัดสรรเกษตรนะชุมชนคนอยู่อาศัยอาจจะยังไม่เยอะฮะมีประมาณสัก สามสี่ ครัวเรือนเท่านั้นเองนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ดินว่างเปล่าแล้วก็ทำเป็นลักษณะสวนเกษตรผสมผสานไว้นะครับอันนี้คือแปลงข้างเคียงนะครับ ก็จะมีพวกต้นไผ่ต้นมะม่วงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแปลงข้างเคียงของเรานะฮะก็จะเป็นสวนไผ่นะครับ ส่วนที่ดินของเราคือแปลงนี้เลยนะครับรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับน่าจะกว้าง สามสิบสี่จุดห้า เมตรแนวลึกอยู่ที่ สี่สิบหก เมตรนะที่ดินจะหันหน้าไปด้านทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือคือฝั่งตรงข้ามที่จะเป็นบ้านอาจจะเป็นลักษณะที่ดินพร้อมบ้านหลังนี้นะครับ ด้านหน้านี่ติดถนนนะครับเป็นถนนในโครงการแนวถนนก็กว้างหกเมตรนะรถสวนได้สบายๆนะ ไฟฟ้าประปาเข้ามาถึงหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบเขตที่ดินจะเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับ แนวรั้วตรงนี้เลยนะครับ ที่ดินของเรามีการรังวัดสอบเขตไว้เรียบร้อยแล้วมีแนวขอบเขตชัดเจนนะครับมันจะได้เลยว่าซื้อที่แปลงนี้ได้เนื้อที่ครบนะครับ ด้านหน้านี่ผมก็จะมีติดป้ายไว้ชัดเจนนะครับ ท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมจากฝั่งฤชุพันธุ์คือมาจากด้านนี้นะครับ ถ้ามาถึงที่หกร้อยห้าสิบเมตรอ่ะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ที่ดินพร้อมบ้านแปลงนี้นะครับก็ถือว่ามีเพื่อนบ้านนะครับ ก่อนจะถึงที่ดินของเราฝั่งนี้ก็จะมีบ้านฟาร์มเห็ดนะฮะอันนี้คือที่ข้างเคียงนะส่วนใหญ่ก็เป็นลักษณะที่ดิน เป็นที่สวนเกษตรนะก็มีสวนไผ่ซะส่วนใหญ่นะทำเป็นลักษณะสวนไผ่นะ เดี๋ยวให้ดูเพื่อนบ้านนะก่อนจะถึงที่ดินของเราก็จะมีบ้าน บ้านฟาร์มเห็ดอ่ะมีคนอยู่อาศัยนะครับมีเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะครับแต่ว่ายังไม่หนาแน่นนะส่วนตรงข้ามกับที่เราก็จะเป็นบ้านหลังนี้นะครับเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งค่ะ ขอบเขตที่ดินของเราคือมาสิ้นสุดตรงนี้เลยมีแนวรั้วชัดเจนนะด้านหน้าก็จะมีปลูก มะนาววงล้อซีเมนต์ไว้ ติดลูกนะครับติดลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ถมไว้เกือบทั้งแปลงแล้วนะครับภายในบริเวณพื้นที่ก็จะมีปลูกพืชแบบผสมผสานไว้นะ มีมะนาวมีมะยมนะครับมะม่วง นะครับอันนี้คือแนวขอบเขตที่ก็จะมีต้นมะพร้าวด้วยนะครับต้นไผ่ ขอบเขตที่ดินฝั่งนี้จะเป็นต้นไผ่นะครับ มีวางระบบน้ำไว้ เรียบร้อยแล้วฮะมีวางระบบน้ำไว้แล้ว ไฟฟ้าประปาเข้าถึงนะครับ แปลงนี้น่าจะเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินย่านอำเภอไทรน้อยโดยเฉพาะย่านตำบลราษฎร์นิยมตำบลไทรใหญ่นะเพื่อทำเป็นที่อยู่อาศัย หรือจะทำเป็นลักษณะบ้านสวนเพื่อพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ อ่าขอบเขตด้านหลังก็มาสิ้นสุดตรงนี้เลยนะ มีแนวขอบเขตชัดเจนนะครับ ล้อมรั้วลวดหนามไว้ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ด้านหลังก็มาชนกับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ที่ดินของเราถมไว้เกือบทั้งแปลงนะก็จะมีแค่แนว ขอบเขตที่อาจจะต้องถมเพิ่มถ้ามาทำ ทำรั้วแบบทำรั้วคอนกรีตก็ต้องถมเพิ่มด้านข้างเล็กน้อยไม่เยอะฮะ ฝั่งโน้นก็ไปสิ้นสุดตรงนั้นเลยนะ มีหลักเขตชัดเจนนะฮะเดี๋ยวให้ดูหลักหมุดนิดนึง อ่ามีหมุดชัดเจนเลยของเรา ทำรั้วด้านหลังของหมุด ส่วนสถานที่สำคัญสำคัญโซนนี้นะครับก็จะมีวิทยาลัยเทคนิคนนทบุรีนะครับ สองจุดสาม กิโลเมตรนะครับ ไปอบตราษฎร์นิยม สองจุดห้า กิโลเมตรโรงเรียนราษฎร์นิยม สองจุดแปด กิโลเมตรไปเซเว่นอีเลฟเว่นก็สามกิโลเมตรนะครับ สถานีอนามัยวัดราษฎร์นิยม สามจุดเก้า กิโลเมตรพิพิธภัณฑ์ไฮเดเกนตรงถนนสามสี่ศูนย์นะเข้ามาถึงนี่ก็ เจ็ดจุดสาม กิโลเมตรตอนนี้มาทางแยกนพวงศ์สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ส่วนสำหรับท่านที่มาทางเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตตรงบางใหญ่มาถึงที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ที่สามสิบสามกิโลเมตรนะครับ ก็เป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่งย่านอำเภอไทรน้อยโดยเฉพาะย่านตำบลราษฎร์นิยมนะครับวันนี้นำมาฝากนะครับอีกแปลงหนึ่ง ขอบเขตด้านนี้ก็จะมีแนวต้นไผ่ต้นมะม่วงนะครับ อ่ามีมะม่วงน่าจะเยอะนะมีมะม่วงอยู่หลายต้นด้วยกันนะครับกำลังออกดอก นะต้นนี้กำลังออกดอกอย่างดกเลยนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ทั้งติดลูกแล้วด้วยนะครับมีดอกออกดอกออกผลเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นที่ดินที่สวยอีกแปลงหนึ่งย่านอำเภอไทรน้อยนะครับโดยเฉพาะย่านตำบลราษฎร์นิยมนะครับ ท่านใดสนใจลองเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้นะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ช่วงท้ายคลิปนะฮะ ครับวันนี้ต้องล่ำลาแล้วนะครับขอบคุณ เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมคลิปนี้จนจบนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ